สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ เขาอยากแซบกับเราไหมเขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงอยากแซบกับเพื่อนๆไหม มากันสี่กองค่ะ มีกองผีเสื้อ มีกองม้าหมุน มีกองลิลลี่เล็ก แล้วก็มีกองลิลลี่ใหญ่ค่ะ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า มาดูกันเลยจ้า สี่ดาบค่ะ Four of Swords นิ่งนะคะ 8 ไม้ 6 ดาบ Knight of Swords อัศวินดาบ Ten of Pentacles 10 เหรียญ Four of Pentacles 4 เหรียญ The World Eight of Pentacles 8 เหรียญ Knight of Wands อัศวินถือไม้ Page of Wands เด็กถือไม้ค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อนะคะ เขาอยากแซบกับเพื่อนๆไหมสำหรับกองนี้เอมิลี่ขออ่านเป็น2แนวค่ะ ก็คือ คนที่ห่างกันโดยระยะทางแนวหนึ่งและอีกแนวหนึ่งก็คือคนที่ห่างกันแบบมีประเด็นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลกันโดยระยะทางนะคะ เขายังมีความรู้สึกให้กับเพื่อนๆอยู่เต็ม10ไม่หักเลยค่ะ ความรู้สึก รักความรู้สึกชอบ ความรู้สึกหลงยังมีให้กันอยู่เต็ม10เลย อยากพูดคุย อยากมีเวลาด้วยกัน อยากใกล้ชิดกัน ถามว่าเขาอยากแซบกับเพื่อนๆไหมนะคะ เขาอยากแซบกับเพื่อนๆทุกวันค่ะ มีไพ่8เหรียญขึ้นมา เขาอยากแซบให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ความเร่าร้อน ความร้อนแรงของเพื่อนๆนะคะ เขายังจดจำได้อย่างละเอียดครบถ้วน สำหรับคนที่ห่างกันแบบมีประเด็นนะคะ มีการนิ่ง เงียบ ไม่ติดต่อกัน แต่คิดถึงนึกถึง ยังคงจดจำความรู้สึก ยังคงจดจำความรัก ครั้งนี้ได้อย่างแม่นยำ อยากติดต่อมีไพ่8ไม้ขึ้นมาบอกว่าอยากติดต่อ อยากพูดคุย อยาก ปรับความเข้าใจกัน แต่ ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า what's done is done นะคะ อะไรที่มันจบก็คือจบ ก็เลยอยู่นิ่งๆ ยังไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้มีการเดินออกจากกันไป หันหน้าไปทำงานดีกว่า จะได้ลืมสิ่งที่ทำให้รู้สึกเจ็บนะคะ มีการเขาคนนั้นอาจจะหันไปทำงาน ไปยุ่งกับเรื่องงาน ทำงานให้ลืม เรื่องราวที่เจ็บปวด ให้ลืมเรื่องราวที่ฝังใจนะคะ เขายังรู้สึกว่าเพื่อนๆ มีเสน่ห์ มีออร่า มีความดึงดูด เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับเพื่อนๆอยู่นะคะ มีไพ่10เหรียญขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่ดีแบบคนคุ้นเคย เป็นความรู้สึกที่ดีแบบคนรักกัน แต่ แสดงออกมาด้วยความนิ่ง ถ้าถามว่าคนที่มีประเด็นแล้วแยกกันไปนะคะ เขายังรู้สึกจดจำความมีเสน่ห์ ความสวยงาม ความดูดี ความเก่ง ความเร่าร้อนของเพื่อนๆได้นะคะ แต่ว่าณจุดนี้เขาขอหันหน้าไปทำงานก่อน ขอไปมุ่งอยู่กับงานก่อนนะคะ เขาอยากลืมความรู้สึกเจ็บปวด ลืมความรู้สึกที่ dark ของความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน เขาคนนั้นอยากแซบกับเพื่อนๆไหมมาดูกันเลยจ้า 7 ดาบค่ะ The Lovers ค่ะ 6 เหรียญค่ะ King of Swords ค่ะ King ดาบนะคะ Page of Cups ค่ะ เด็กถ้วย 5 ถ้วยค่ะ Page of Wands เด็กถือไม้ Ace of Pentacles 1 เหรียญ Ten of Pentacles 10 เหรียญ King of Cups ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ เขาคนนั้นมีความรู้สึกไม่ว่าเขาจะแสดงออกว่ายังไงนะคะ มีไพ่7ดาบขึ้นมาด้วย ไม่ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกเขามีเพื่อนๆอยู่ในใจอยู่แล้วค่ะ มีไพ่ The Lovers ขึ้นมาไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่ไหนอยู่กับใคร เขาอยากใช้เวลากับเพื่อนๆ เขานึกถึงเพื่อนๆ เขาคิดถึงเพื่อนๆ อยากใช้เวลาด้วยกัน อยากไป hang out อยากไปดินเนอร์ อยากไปเที่ยวด้วยกัน อยากดูแล อยากเปย์อยากแซบด้วยแน่นอนค่ะ มีไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่ดีที่มีให้กับเพื่อนๆ คนคนนี้มีความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆ มีทั้งความรู้สึกเอ็นดู แล้วก็มีทั้งความรู้สึกโรแมนติกด้วยนะคะ เขาอยากแซบกับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้อยากแซบแค่หนึ่งคืนแน่นอนค่ะสำหรับกองนี้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆ มีความรักที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นอยากแซบกับเพื่อนๆไหม มาดูกันเลยจ้า Ace of Pentacles ค่ะ1เหรียญ The Moon Eight of Cups 8 ถ้วย Nine of Wands 9 ไม้ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยได้ก็ดีค่ะ อารมณ์ประมาณได้ก็ดีนะคะ The Star ค่ะ The Empress ค่ะ Five of Swords ค่ะ 8 ดาบ เอ้ย ไม่ใช่ 5 ดาบค่ะ King of Pentacles King of Cups คนคนนี้นะคะ อยากแซบกับเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ถอดเสื้อรอแล้ว มีไพ่ Knight of Cups กับ King of Cups ขึ้นมานะคะ เขามีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกหลง มีความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆ มีความรู้สึกอยากโรแมนติก อยากมีช่วงเวลา 18 บวกกับเพื่อนๆแน่นอน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนหรือไม่นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีอุปสรรคหรือไม่ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะดูมีการปิดกั้น หรือว่ามีการเดินออกจากกันไป หรือมีการไม่เข้าใจกันอะไรก็ตาม เพื่อนๆยังฮอตสำหรับเขาอยู่เสมอค่ะ เขารู้สึกอยากแซบกับเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้ววันหลังมาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่ดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นอยากแซบกับเพื่อนๆไหมนะคะ Six of Wands 6 ไม้จ้ะ แซบไหมจ๊ะ Ten of Wands 10 ไม้ค่ะ Eight of Cups 8 ถ้วย King of Wands King of Pentacles Knight of Cups อัศวินถือถ้วย Five of Wands 5 ไม้ The World ค่ะ Queen of Pentacles Seven of Cups เขาคนนั้นมีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกสนใจ มีความรู้สึกอยากเฟลิร์ตเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชนะใจเขาคนนั้น แต่ความสัมพันธ์นี้ดูมีอุปสรรค ดูมีอุปสรรคมาขวางกั้น ไม่ว่าจะเป็นบางรายนะคะ อาจจะมีการเดินออกจากกันไป และเขาคนนั้นก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้แสดงออกซึ่งความรักสักเท่าไหร่ หรือบางรายอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ ตอนนี้ถามว่าเขาอยากแซบกับคุณไหม ช่วงนี้ในชีวิตของเขาอาจจะเป็นช่วงที่เขาประสบกับปัญหา มีบางอย่างให้ต้องไปทำ มีบางอย่างให้ต้องแก้ไข มีไพ่10ไม้ขึ้นมา มีไพ่ Knight มีไพ่ King of Wands ขึ้นมา มีไพ่8ถ้วยขึ้นมา ดูเหมือนช่วงนี้ชีวิตจะมีอุปสรรคบางอย่างมาขวางกั้น ทำให้มีกันและกันได้ในจินตนาการเท่านั้นณขณะนี้ รอสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ เพราะว่าการดูไพ่เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ วันหลังมาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ